แล้วก็ อรดีแบนด์ปีนี้เขาเลี้ยงใส่กันพร้อมกันเลยสองวงนะครับหมอลำใจเกินร้อยยกมือสูงๆครับหมอลำใจเกินร้อยยกมือ อรดีแบนด์ยกมือครับ นะฮะสองวงมือนี้ได้มากินข้าวโฮมผ้าน้ำกันผมบอยศิริชัยครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบพระคุณทุกๆคนทุกๆฝ่าย ทุกๆส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเป็นวงเป็นคณะ เริ่มจากหัวใจหลักของวงเฮ้า ประธานใหญ่ก็คือ แม่แตนแล้วก็ยายสวยนะครับผู้เป็นโฮมโพโฮมไส้เป็น ศูนย์กลางของบ้าน นะครับแล้วก็เป็น แม่เป็นยายของหัวหน้านะครับ ขอบพระคุณยายขอบพระคุณแม่นะครับที่ดูแลลูกๆทุกๆชีวิต มาจากไกลจากไกลมาอยู่ร่วมกันเจ็ดปีเจ็ดฤดูกาลนะครับขอบพระคุณทีมงานแม่ครัวซึ่งก็เป็นพี่สาวของหัวหน้านะครับนั่นก็คือแม่รัดแล้วก็พ่อโก้ นะครับแม่รัดพ่อโก้ยกมือสูงๆแน่ นี่คือพี่สาวแล้วก็พี่เขยนะครับนี่คือครอบครัวเนาะนะฮะแล้วก็ขอบพระคุณ อาจารย์เงาะพร้อมทั้งอาจารย์นักดนตรียกมือสูงๆครับ นี่คือทีมงานนักดนตรีที่เข้มแข็งเคียงบาเคียงไหลหัวหน้า เคียงบาเคียงไหลหมอลำใจเกินร้อยมาตั้งแต่ปีแรกครับ ขอบพระคุณทีมงานคอนวอยสร้างไฟเครื่องเสียงยกมือสูงๆครับ เอาปรบมือให้ทีมงานสร้างไฟคอนวอย ครับ เดี๋ยวช่วงนี้นะครับเป็นช่วงพิธีการที่เราสิบอกกันจักน้อยหนึ่งนะฮะพยายามมองขึ้นมาถึงเวทีก่อนเด้อ มองมาก่อนนะครับเดี๋ยวเราจังคุยกันเดี๋ยวเราสิได้กินข้าวกัน นะครับเดี๋ยวช่วงนี้ขอ มี พิธีการน้อยหนึ่งนะครับจึงจะว่าเรื่องสาระสำคัญเราสิสรุปงานตลอดปีที่พวกเขาเดินสายมานำกันแต่กสิบ่มีอย่างหลายครับนอกจากคำขอบคุณนะครับศิลปินหมอลำยกมือสูงๆครับ ปรบมือให้ทีมงานศิลปินหมอลำครับ น้องๆแดนเซอร์ยกมือสูงๆครับ ปรบมือให้ทีมงานแดนเซอร์ครับ เราอยู่กันแบบครอบครัวแบบพี่แบบน้องซอยเหลือเกื้อกูล เหตุงาน หามลุ่งหามค่ำตั้งแต่ช่วงซ้อม แล้วก็เดินสาย ธรรมดาเฮาเดินสายทุกมือเดินทางทุกมือเหตุงานเกี่ยวกับเวลา บางมือยากบางมือง่าย บางมือโชคดีบางมือมีอุปสรรคเฮาก็สู่ฝ่าฟันนำกันมาจนฮอดทุกมือนี้ ทุกคนดีใจบ่ครับได้มาอยู่บ้านหมอลำใจเกินร้อย ทุกคนภูมิใจบ่ครับได้มาอยู่น้ำกัน ฮักกันบ่ครับ ฮักกันเสมือนพี่เหมือนน้องพ่อแม่เดียวกัน บางสิ่งบางอย่าง ลิ้นกับฟันเขาอยู่น้ำกันหลายคน มันก็อาจจะมีกระทบกระทั่งความบ่เข้าอกเข้าใจกัน เฮาก็พร้อมที่สิให้ อภัยซึ่งกันและกัน บางอย่างผมอาจสิเฮ็ดบ่ถูกใจเว้าบ่ถูกหู ในมื้อนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยทุกๆคน ระหว่างหมู่เพื่อน คันบ่ฟังบ่เว้าต่อได้นี่ การใส่ชีวิตน้ำกันการไปการมา การกระทบกระทั่งกันมันเป็นของธรรมดา แต่เฮามาประกอบอาชีพเฮาต้องย้ำอยู่ในหัวใจเจ้าของว่าเฮามาเฮ็ดอาชีพเฮามาหาเงินเฮาต้องซื่อสัตย์กับงานเฮาต้องฮักงาน บางคนมา บ่มีจุดมุ่งหมาย มาเพราะว่าคิดว่าม่วนมาเพราะได้ออกบ้าน มาก็อยู่บ่ได้เพราะว่าใจบ่ฮัก เฮ็ดงานหม่องนี้มันต้องเฮ็ดด้วยจิตวิญญาณครับ บ่ว่าสิเป็น อาชีพใดก็แล้วแต่ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความรับผิดชอบ บางคนอยากมาลองเบิ่งอยู่บ่ได้ก็ถอย ตลอดเวลาเจ็ดปีที่ผ่านมาทุกคนมีความสำคัญ รวมถึงคนที่ออกไปแล้ว ผมก็ยังขอบคุณอยู่เสมอว่า ขอบคุณหลายๆที่มาสร้างซอยกัน คิดฮอดคิดถึงทุกคน ที่เคยผ่านเคยมากินมาอยู่น้ำกันแม้ว่าตอนนี้สิบ่ได้อยู่แต่ผมก็ยังคิดฮอดทุกคนคือเก่า เรื่องการทำงานเฮาเป็นผู้มีอาชีพเฮามาเฮ็ดอาชีพเฮาต้องมีหลักในการทำงาน บางคนผู้ใหญ่ ก็ต้องเป็นตัวอย่างให้กับผู้น้อยผู้น้อยก็ต้องหาแบบอย่างที่ดีเพื่อที่สิมา ดึงจิตใจตัวเองให้ รู้จักว่าอันใดคือส่วนสำคัญหม่องใดคือหัวใจหลัก หัวใจหลักของเฮาคือหมอลำใจเกินร้อยคือหน้าที่ของเฮาคันคนที่คิดว่าสิมาแล้ว สิมีพ่ออยู่พ่อกิน สิมีเงินในกระเป๋าไปจุนเจือครอบครัวก็ต้องฮัก ในสถาบันของเฮาถ้าเฮาบ่ฮักเฮ็ดงานเฮามุมมือไปซื่อๆนี่ มันก็สิ บ่ได้ ดีเท่าที่ควรเฮาก็สิได้แค่เงิน แต่ว่าเฮาสิบ่ได้สิ่งอื่นๆที่มัน ส่งเสริมให้เฮาเจริญ บางคนมาเฮ็ดงานได้เงินในกระเป๋าแล้ว ลืมหัวหน้า ลืมหัวใจหลัก นั่นคือหน้าที่ของเจ้าของ เริ่มเสย เริ่มเมิน เริ่มมีอคติ กับหมู่กับพวก เอาไปเอามาอยู่บ่ได้ อยู่บ่ได้ก็ต้องไปเริ่มต้นในการที่สิเฮ็ดอย่างอื่น หรือไปอยู่วงอื่น ต่างฝ่ายต่างเริ่มต้น อยู่นำกัน ผมบอกแล้วว่ามีหยังสามารถคุยกันได้ แล้วก็อยู่กันด้วยความเข้าใจ เมื่อเฮาจากกัน เฮาก็ต้องจากกันด้วยดี มาบอก แล้วก็ต่างคนต่างก็ต้องยินดีนำกัน อย่างหน่อยเฮาเคยมากินข้าวร่วมผ้า เคยมาหลบแดดหลบฝน หลายคนออกไปเคยทับถม เคยเว้าบ่ดี แต่สุดท้ายก็ต้องย่างมาขอโทษคือเก่า เพราะว่ามันคาใจ สองร้อยห้าสิบสองคิวงานที่พวกเฮาสู่นำกันมาฤดูกาลที่เจ็ด ความต้องการของผมอันดับแรกคืออยากให้เฮามีผลงานที่มาตรฐาน เจ็ดปีที่ผ่านมาถือว่าเฮาประสบความสำเร็จที่เอาใจ เอาใจคณะเจ้าภาพได้ แต่ละปีมีงานหนึ่งร้อยห้าสิบกว่างานขึ้นไปนี่ถือว่ามีความมาตรฐาน ปีนี้ดีก็ต้องคิดต่อไปอีกว่าปีต่อไปเฮ็ดจังใดเฮาสิได้งาน เฮามีงานเฮาจังสิมีเงิน จังสิเลี้ยงสิเกียกันได้ คันวงบ่มีงาน รับรองว่าทุกคนก็ต้องใจออก เพราะว่าเงินในกระเป๋ามันน้อยนะ